คืนนี้ ใต้แสงดาวที่ดูสวยงาม มีบางอย่างกำลังตื่น ผมกลับมาที่สถานที่แห่งนี้ ทั้งที่รู้ดีว่ามันไม่เคยให้อภัยใคร เสียงเรียกชื่อผมดังขึ้นจากความมืด เสียงของคนที่ไม่ควรมีชีวิตอยู่ ทุกก้าวที่ผมเดิน พื้นดินเหมือนกำลังหายใจ ความลับที่ถูกฝัง ไม่ได้ต้องการเวลา มันต้องการเจ้าของ ถ้าความผิดของคุณ ยังรอคุณอยู่ใต้แสงดาว คุณจะกล้าหันกลับไปมองมันไหม เพราะบางความลับไม่ได้ฆ่าคุณทันที แต่มันจะรอ จนคุณหนีไม่ได้อีกต่อไปแสงดาวส่องลงมาบนพื้นดินที่เย็นเฉียบ ผมยืนอยู่กลางทุ่งหญ้าที่เงียบงัน ลมพัดผ่านผิวหน้า กลิ่นดินชื้นผสมกลิ่นหญ้าเก่า เสียงจิ้งหรีดหยุดลงพร้อมกัน ความเงียบกดทับหัวใจ ผมเงยหน้ามองท้องฟ้า ดาวระยิบระยับเหมือนดวงตาที่กำลังจ้องมอง แสงหนึ่งสั่นไหวผิดปกติ ไม่ใช่ดาว ไม่ใช่เครื่องบิน ฝ่าเท้าสัมผัสพื้นดินที่แข็งและเย็น ความหนาวไหลขึ้นมาตามขา ผมได้ยินเสียงหายใจ ไม่ใช่ของผม เสียงนั้นอยู่ใกล้ ใกล้เกินไป ผิวหนังด้านหลังต้นคอขนลุก หัวใจเต้นช้าลงอย่างประหลาด แสงดาวเริ่มหม่นลง เหมือนมีเงาบางอย่างกลืนกินมัน กลิ่นสนิมลอยมากับลม กลิ่นที่ไม่ควรอยู่กลางทุ่ง ผมก้าวถอยหลังหนึ่งก้าว ดินยุบตัวใต้ส้นเท้า เสียงแตกดังขึ้นจากพื้น เหมือนกระดูกหัก มือของผมสั่น นิ้วสัมผัสบางสิ่งที่เย็นและเรียบ มันไม่ใช่หิน ผมก้มลงมอง แสงดาวสะท้อนบนพื้นผิวสีซีด ดวงตาคู่หนึ่งเปิดขึ้นใต้แสงนั้น ไร้แวว ไร้ชีวิต ลมหายใจที่ได้ยินเปลี่ยนเป็นเสียงครางต่ำ ดังมาจากใต้พื้นดิน ผมถอยอีกก้าว แต่เงาดำยืดออกยาวขึ้น แสงดาวสั่นไหวแรงกว่าเดิม เหมือนท้องฟ้ากำลังแตก พื้นดินเริ่มอุ่น เหมือนมีบางอย่างเคลื่อนไหวอยู่ข้างล่าง เสียงเรียกชื่อผมดังขึ้น เสียงเดียวกับความทรงจำที่ผมฝังไว้ ผมพยายามหันหนี แต่เท้าหยุดนิ่ง เงาดำนั้นยกตัวสูงขึ้น ปิดบังแสงดาวทั้งหมด ความมืดกดลงมาบนดวงตา พร้อมกับกลิ่นลมหายใจที่คุ้นเคยเกินไป และในเสี้ยววินาทีนั้น ผมเริ่มเข้าใจว่าความลับใต้แสงดาว ไม่เคยถูกฝัง มันเพียงแค่รอให้ผมกลับมาอีกครั้งรอมาหายใจหนักอึ้งกดทับหน้าอก ความมืดไม่ใช่แค่การมองไม่เห็น แต่มันมีน้ำหนัก มีอุณหภูมิ และมีกลิ่น กลิ่นเดียวกับคืนนั้น คืนที่ผมคิดว่าทุกอย่างถูกฝังไปแล้ว ผิวหนังสัมผัสความอุ่นจากพื้นดิน เหมือนเลือดที่ยังไม่แห้ง เสียงเต้นของหัวใจดังอยู่ในหู ชัดเจนเกินไป ผมรู้สึกถึงการเคลื่อนไหวใต้ฝ่าเท้า ช้า หนัก เป็นจังหวะ เหมือนบางสิ่งกำลังตื่น เงาดำที่ปิดบังแสงดาวเริ่มแยกตัว เป็นรูปร่างที่ไม่สมบูรณ์ ขอบของมันสั่นไหว เหมือนควัน เหมือนเนื้อที่ยังไม่ตาย เสียงครางต่ำดังขึ้นอีกครั้ง คราวนี้ชัดเจน มีคำ มีลมหายใจ ชื่อของผมถูกเรียกซ้ำ ด้วยน้ำเสียงที่ผมจำได้ดี เสียงของคนที่ไม่ควรมีชีวิตอยู่ อากาศรอบตัวเย็นจัด แต่เหงื่อไหลลงตามแผ่นหลัง มือของผมกำแน่น เล็บจิกเข้าเนื้อ ผมพยายามก้าว แต่ร่างกายไม่ตอบสนอง พื้นดินใต้เท้าเริ่มแยก รอยแตกยาวออกไปในความมืด แสงดาวลอดผ่านรอยแตก ส่องให้เห็นบางสิ่งด้านล่าง ผิวซีด เปียกชื้น เต็มไปด้วยรอยขีดข่วน ดวงตาหลายคู่เปิดขึ้นพร้อมกัน จ้องมอง ไม่กระพริบ ลมหายใจหลายสายผสานกัน กลายเป็นเสียงเดียว เสียงที่เต็มไปด้วยความหิว กลิ่นดินหายไป ถูกแทนที่ด้วยกลิ่นเน่า กลิ่นเลือดเก่า ผมรู้สึกถึงแรงดึงที่ข้อเท้า นิ้วบางอย่างสัมผัสผิว เย็น แข็ง มีแรงกด ภาพในความทรงจำปะทุขึ้น คืนที่ดาวสว่างกว่าวันไหน เสียงหัวเราะ เสียงร้อง เสียงขอความช่วยเหลือ มือของผมในคืนนั้น เปื้อนโคลน เปื้อนเลือด เงาดำด้านหน้าเริ่มชัดขึ้น มีใบหน้า แต่ไม่สมบูรณ์ ปากเปิดกว้างเกินมนุษย์ ฟันเรียงไม่เป็นระเบียบ เสียงพูดดังขึ้น ชัดเจน ช้า คำถามเดียว ทำไม อากาศสั่นไหวตามเสียงนั้น เหมือนโลกกำลังฟัง แรงดึงที่ข้อเท้าเพิ่มขึ้น ร่างกายเริ่มเสียสมดุล ผมล้มลง ฝ่ามือกระแทกพื้น ความอุ่นซึมเข้าสู่ผิว ไม่ใช่ดิน เป็นของเหลวข้น ไหลช้า แสงดาวสะท้อนบนมัน สีเข้ม แทบดำ ผมพยายามยันตัวขึ้น แต่พื้นดินเหมือนมีชีวิต มันยุบ มันขยับ มันจับผมไว้ เสียงแตกดังขึ้นใกล้ใบหู เหมือนกระดูกเคลื่อน เงาดำโน้มลงมา ใกล้ ใกล้จนผมได้กลิ่นลมหายใจ กลิ่นเดียวกับคืนสุดท้ายของเขา ดวงตาที่ว่างเปล่ามองตรงมา ไม่มีความโกรธ ไม่มีความเศร้า มีเพียงการเรียกร้อง เสียงรอบตัวเงียบลง แม้แต่หัวใจของผม ทุกอย่างหยุด ยกเว้นการเคลื่อนไหวใต้พื้นดิน มือห่อลายมือโผล่ขึ้นมา ผิวแตก เล็บฉีก จับขา จับแขน จับเสื้อผ้า ผมถูกดึงช้า ไม้ยมก เหมือนพิธีกรรม แสงดาวเริ่มบิดเบี้ยว เส้นแสงโค้งงอ เหมือนท้องฟ้ากำลังละลาย เสียงกระซิบดังรอบตัว ไม่ใช่คำ เป็นความทรงจำ ทุกสิ่งที่ผมพยายามลืม กลับมาพร้อมกัน น้ำหนักบนร่างกายเพิ่มขึ้น ลมหายใจเริ่มสั้น ปากของเงาดำขยับ ใกล้ใบหน้า ความเย็นจากมันแผ่ซ่าน เหมือนความตายที่ยังไม่ตัดสินใจ ผมเห็นแสงสุดท้ายของดาว สะท้อนในดวงตานั้น และในแสงนั้น ผมเห็นตัวเอง ยืนอยู่ในคืนนั้น ยิ้ม ขณะทุกอย่างเริ่มต้น พื้นดินดึงผมลงลึกกว่าเดิม เสียงหัวใจกลับมาอีกครั้ง ดัง ชัด เหมือนการนับถอยหลัง เงาดำยกมือขึ้น ชี้ไปยังรอยแตกที่เปิดกว้าง จากด้านล่าง เสียงบางอย่างตอบรับ เสียงที่รอคอยมานาน ใต้แสงดาว ที่ยังคงส่อง และยังไม่ยอมปล่อยผมไปแรงดึงหยุดลงอย่างกระทันหัน พื้นดินนิ่ง เหมือนไม่เคยมีชีวิต ลมหายใจที่อัดแน่นในอกค่อยๆคคลาย อากาศไหลกลับเข้าสู่ปอด เงาดำตรงหน้าชะลอการเคลื่อนไหว รูปร่างเริ่มจาง ขอบร่างแตกสลายไปกับลม แสงดาวค่อยๆกลับมา สว่างขึ้น นิ่งขึ้น มือที่จับร่างผมคลายออกทีละนิ้ว สัมผัสเย็นนั้นหายไป พื้นดินแข็งอีกครั้ง เหมือนคืนความจริงให้โลก เสียงกระซิบรอบตัวเงียบลง เหลือเพียงเสียงลมพัดผ่านทุ่งหญ้า เงาดำนั้นมองผมเป็นครั้งสุดท้าย ดวงตาที่ว่างเปล่าเริ่มมีแสง ไม่ใช่แสงโกรธ ไม่ใช่แสงแค้น เป็นแสงขอองค์การยอมรับ ปากที่บิดเบี้ยวขยับช้าๆ ไม่มีเสียง แต่ผมเข้าใจ ความลับไม่ต้องการชีวิตของผม มันต้องการการยอมรับ ผมคุกเข่าลงกับพื้น ฝ่ามือแนบกับดินเย็น ความทรงจำคืนนั้นไหลออกจากใจ ไม่ต่อต้าน ไม่ปฏิเสธ ความผิดที่แบกมานาน ถูกวางลงใต้แสงดาว เงาดำแตกสลายเป็นผงแสง ลอยขึ้นสู่ท้องฟ้า รวมเข้ากับดาว เหมือนไม่เคยแยกจากกัน พื้นดินปิดรอยแตกอย่างช้าๆ กลบร่องรอยทุกอย่าง กลิ่นดินสดใหม่ลอยขึ้น กลิ่นขององค์การเริ่มต้น ผมยืนขึ้นอย่างเหนื่อยล้า แต่เบากว่าที่เคย ทุ่งหญ้ากลับมาเงียบสงบ จิ้งหรีดเริ่มร้องอีกครั้ง ท้องฟ้าเต็มไปด้วยดาว สว่าง นิ่ง ไม่จ้องมองอีกต่อไป ผมเดินออกจากทุ่งนั้น โดยไม่หันกลับไป เพราะความลับใต้แสงดาว ได้รับการยอมรับแล้ว และเมื่อความจริงถูกมองตรงๆ มันก็ยอมหลับไหล ตลอดไปหนึ่ง กดไลค์และคอมเมนต์ ไลค์และคอมเมนต์ สอง คุณเรียนรู้อะไรจากเรื่องนี้ บอกในคอมเมนต์ คุณเรียนรู้อะไร บอกในคอมเมนต์ สาม ประทับใจไหม แชร์ให้เพื่อนดู ชอบไหม แชร์ สี่ เคยรู้สึกแบบนี้ไหม เล่าประสบการณ์ของคุณ รู้สึกไหม เล่าเรื่องของคุณ ห้า อินไปกับเรื่องราวนี้ไหม กดไลค์และติดตาม ชอบไหม Like and Subscribe หก แสดงความคิดเห็นและแชร์กับเพื่อน Comment and share เจ็ด คิดอย่างไรกับเรื่องนี้ คอมเมนต์เลย คิดยังไง คอมเมนต์ แปด แชร์ให้เพื่อนเพื่อนดู แชร์ให้เพื่อน เก้า กดไลค์และส่งต่อให้คนอื่น Like and ส่งต่อ สิบ ติดตามช่องและกดกระดิ่งแจ้งเตือน Subscribe and กดกระดิ่ง